เฮ้ยมันอยู่ไหนวะอยู่ลึกไปอยู่ลึกไป
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เอาดิดูดคืนนี่ดูดคืนนี่
Has been defeated.
มาดินี่นี่
Shut down.
เอา ช่วยอยู่เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่
ศัตรูหายไปแล้ว
ครับ
ดูแลป้อมด้วย
Ally has been defeated.
โอ้ยเดี๋ยวพลิก ระเบิดนี่ นี่เทคนิค เอามานี่เอาดินี่นี่ นี่เป็นไง อ้าว ไปดินี่
โกลเด้นเติมเกม เติมเงิน ROV ถูก คุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติม ROV บนเว็บเร็วที่สุด ใช้แค่ Open ID ในการเติมเท่านั้น และยังมีแพ็กเกจให้เลือกเติมมากกว่า 50 แพ็คที่สามารถเติมได้บริการ 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเงินมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้องโกลเด้นเติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะครับผม
ซองแดงไม่มี มีแต่ซองแดงไม่มี
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แกล็กหม้อหุงข้าว ยูเลนจบไหนวะเนี่ย27มานี่ <laughs> มันทำไหนวะเนี่ย
ได้เวลาอาหาร
เรียนหรือเปล่า เฮ้ยโอ้ย หลังเลยหลังเลยหลังเลยชนเลยชนเลย ดีกว่า เอาดิ
ดูบัฟฟ้าศัตรูที
ยูเดนไม่เอาบูเหรอยูเดนไม่เอาบู
รวมตัว
มานี่ <laughs> โอ้ยโอ้ยมันเอาสุด
รวมตัว
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย เอาสุดว่ะ ผมไล่สุดเลยโอ้โห Rank Gold เล่นได้ไหม <laughs> rank Gold เล่นไม่ได้ครับผมถ้าเอา rank Plat มา rank Gold ไม่ได้ครับถ้าเปิด5อันนี้ Commander ครับผม Commander เอ้ยไม่โดน
An ally has been defeated.
อู้แต่โลหมดเลย ไม่มีดึงด้วย2 3เอ้ยโซสั้น rank Gold เล่นไม่ได้ครับผมนะถ้าเปิด5นี้ Commander ก็ได้แค่ Plat นะ ต่ำสุด Plat มันรู้ได้ไงวะ
ไม่เคยเหี่ยว
ตีมกรอยู่ตีมกรอยู่
เวลาหิวนะกินอะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละ
An enemy has been defeated.
กินหมดทุกอย่าง
โอ้ย รู้สึกกิลเดอร์น่าจะมีดูดนะ
You have been defeated.
พอดี ลูกเราไม่มีอันตีนะ เอ้ยน่าเล่นจัง ตอนนี้คือผมไม่ได้เดินกับ carry แล้ว
กำลังไป
มันลงล่างลงล่างเพื่อนมันลงไปหมดแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้วถอย super creep กำลังถูกส่งออกไป
ลงไปหมดแล้วโหเรียบร้อย อยู่เดินไปด้วย
Enemy ultimate.
อยู่เดินไปด้วย มานี่ เอาดิ เอาเองก็ได้สวย
An enemy has been defeated.
สวยครับเอนโซ เอนโซนี่ก็คือผมไม่เห็นคนเล่นนานแล้วนะ เทลไม่เล่นไม่ได้เล่น ยัง
ฝากดูแลป้อมด้วย
ไม่มีใครมาช่วยผมอีก มาหน่อย
ศัตรูหายไปแล้ว
สวยดิน เดี๋ยวพยายามกดล่างให้ เอาดิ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  เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วโอ้ยกูได้มา ดึงตึงตึง เฮ้ยมันอยู่ไหนวะอยู่ลึกไปอยู่ลึกไป
An ally has been defeated. An
เอาดิดูดคืนนี่ดูดคืนนี่ มาดินี่นี่เปิดตาด้วย โอ้ยคิวเรนมาไง โอ้โห เอฟเฟกอะไรไม่รู้ตะการตามากอ๋อเดินแท่งเอาเสียฟิกดิครับ มังกรมังกรมังกร มังกรครับผมมังกรมังกรสวยครับ โอ้ยเด้งไปแล้วอีดินเร็ว ตี ตีเข้าไปครับตีเข้าไปหัวเข้าไปหัวมังกรมันจะได้ไหมเนี่ยวันนี้ จะได้วันนี้ไหมเนี่ยมังกรเนี่ย โอ้โหตีช้าซะเหลือเกินโอ้โห สวยโอเค ไปโย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เอ๊ะไปไหนวะ เห็นแบบ โยกไปบนหมดเลยเนาะ
เลน Dark ระวังด้วย
เขาโยกไปบนหมดเลยเขาโยกไปบนหมดเลย อุ้ยเรียบร้อยเอนโซ
An ally has been defeated.
ลาก่อน โอ้แล้วโอ้โห เอา ช่วยอยู่เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่
ศัตรูหายไปแล้ว
ไอตัวแม่จะเอา
Double kill.
มานี่ อยู่นี่มันอยู่นี่
An ally
เอาดิโอ้ยโอ้ยดัน
ฝากดู buff แดงให้ที
ไปโยไปโยใจเย็นๆ สวยดิลุก กินโอ้ย
ยังไม่
ผมก็อยากดูดนะถ้าดูดมันเสียอันตีฟรีไง
เลน Dark ระวังด้วย
นี่ ตีให้ตายดิ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่แตกหรอกบนไม่แตกหรอก เพราะเรากดกลางอยู่บนไม่แตกหรอก แต่บนแต่กลางเขาจะแตกแล้วนะ
ถูกโจมตี
เออเฮ้ยดึงไปแล้ว
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โซ อ้าว ได้เทลผมได้เทลเฉย เอาเทลดิเอาช่วยหน่อยช่วยหน่อย ลุกชนลุกชนไหวลุกไหวโอ้ไม่ไหว เป็นโซเกียว โอ้ยเสียดาย เสียดายลูเมียมาก รอเรียวดิ สวย
ถอย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบไปนะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้โหโว้โห ผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่ ผมช่วยเปิดตาให้อยู่ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
An enemy has been defeated.
มาเคลียร์มังกรหน่อยดิมังกรใหญ่ไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตอนนี้ผมปล่อยอีลินเดินคนเดียวนะ เดินกับเพื่อนก่อน ช่วยหน่อยโอเค เอ้ยนี่ก็ยิงไม่พักเลยให้กิลเดอร์เนี่ย เอ้ยยิงอยู่แล้วยิงอยู่แล้ว มันเก่งซะเหลือเกิน
เคลียร์เลนก่อน
โอ้ยยิงไม่พักได้ปะ
เคลียร์เลนก่อน
เคลียร์ดิเคลียร์ดิ เออเฮ้ยยิงเอ้ยเอาคิวเลนได้นะผมมีเปิดตาวิ่งได้เนี่ย
ฝากดูแลป้อมด้วย
Shut down.
เฮ้ยแล้วเขาหิวไปจากไหนวะนะ
เลนกลาง ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กันได้ไหมเอ่ย
Your tower has been
รวม ตัว
ไม่ได้
destroyed. Your tower has been destroyed. Onslaught.
โอ้ยไม่ถึงโซ่
Double kill.
เอ้ยปิดดิ
Shut down.
ปิดดิครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
An ally has been defeated.
โอ้ยเอว
You have defeated an enemy.
พลิก ระเบิดนี่
Double kill.
นี่เทคนิค
Ace.
เก็บเอ็ดด้วยแจ็คเก็บเอ็ดด้วย ฟิกเข้าไปตบใส่หน้าอันเอแล้วกระแทกพื้น เก็บเอ็ดด้วย
เคลียร์เลนก่อน
นะ แล้วได้มีบูใช้ไง จังหวะนี้ฮอนมีบูใช้แล้วไง <laughs> ฟิกอย่างแจ่ม โดนอีลินน่าจะไม่รอดหรือเปล่า
ไม่ต้องและไม่
ผมต้องไปเคลียร์กลางก่อนจะไปช่วยบน
ฝากดูแลป้อมด้วย
เอามังกรก็ได้นะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอ๊ะผมออกอะไรกันนะ ดูแสงก่อน ไม่มาว่ะ เฮ้ยเกือบได้บู
An enemy has been defeated.
สวยดิ โอ้โหดูไปพักเลย
An enemy has been defeated.
เอาแล้วครับผมจังหวะนี้ลุกเดินหน้าใส่ เอามานี่เอาดินี่นี่
Double kill.
นี่เป็นไง
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไลฮอนดึงแม่น เกิน
เลนมังกร
Your team has destroyed a tower.
ระวังด้วย
คิวเลนวะคิวเลนหนีวะ
เวลาหิวนะกินอะไรก็อร่อยทั้ง
เอ้ยกลับบ้านเฉย เอาสิคิวเข้ากัน ไม่กล้าเข้า คิวเลนไม่กล้าเข้านะ เข้ามาก็รู้ว่าผมดึงแน่นอน
Ultimate.
เฮ้ย
Time for the ball.
เอาป้อมครับ ป้อมเลยป้อมเลย
Has destroyed a tower.
ถอย
เอาถอยดิถอยดิถอยถอยก็ถอยถอยก็ถอย โอ้ยลิง ลิงก็ไม่รอดลิงสู้ลุกไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมบอกเลย เปิดอันตีใส่หน้าก็ไม่น่าทันนะ มันเห็นแล้วเพื่อน เอาไหมล่ะ เดี๋ยวผมช่วยเอาดาร์ก่อน เอนโซไม่น่าไหว มาแล้วน้องพี่มาแล้วน้องใจเย็น
Your team has destroyed a tower.
เอ้ย โอ้ ดิ โอ้โหดาร์กกว่าจะตายแล้วใครเอาเลือดมันเยอะแยะเนี่ยเฮ้ย แหม ไปครับไปครับ ไปกันดีกว่าเฮ้ยแน่คิวเลน เห็นนะ เฮ้ยไม่ถึงว่ะทุกคน เฮ้
ถอย
ยถ้าโดนนะตาย ผมให้ลุกใส่เลย
เคลียร์เลนก่อน
เอาสิเอาสิ เขาไม่อยู่ในระยะผมอะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เออไม่เข้าเลยว่ะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เฮ้ย กิลเดอร์ก็ไม่เข้ามาในระยะผมนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
กดทุกวิถีทาง ยังไงจ้า เฮ้ยหายหมดเลยว่ะอะไรวะโอ้โห อะไรครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย อ้าว ไปดินี่นี่เฮ้ยแทงอยู่แทงอยู่ เอาเดี๋ยวจะเปิดตาเปิดแบบไปแล้ว เปิดตาไปแล้วไงอีกสองตัวหายไปไหนไม่รู้อีลิงกับไอ้นั่นอะหายวะ ต้องการต้อง save เพื่อน save เพื่อนคนเลือดน้อยๆก่อนนะ อุ้ย
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
มานี่ อุ้ยดูพี่ฟัง
ปล่อยมายังเลนกลาง
A tower.
โอ้โห เอ้ยเราเรียกเปิดตีป่ะ ไม่รอดเราเรียกก็ไม่รอดนะครับผมเราเรียกจังหวะนี้เราไม่รอด เฮ้ยเอา เฮ้ยเอา เอา โอ้โหแก๊กหม้อหุงข้าว ดูดยันในปอม
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop.